เราเนี่ยมองไปที่การแก้ที่โครงสร้างของประเทศ วันนี้ไทยเนี่ยเปรียบเสมือนคนแก่ที่ป่วยหนักนะ ถ้าไม่เจาะที่โครงสร้างไม่มีทาง GDP เราก็จะโตไม่ประมาณ 1% แบบนี้เราจะต้อง
ครับ
restart ประเทศไทยใหม่
ครับ
เพื่อสร้างเศรษฐกิจดี สร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับคน โดย 4 แก้ 8 สร้าง เพราะ 4 8 พอดี 1 เรื่องของคอร์รัปชัน
ครับ
จะต้องถูกจัดการอย่างไม่เกรงใจใคร วันนี้ไม่ใช่คอร์รัปชันแก้ไม่ได้นะ
ครับ
มันเกรงใจกัน มันลูบหน้าปะจมูก มันมีผลประโยชน์กับนักการเมืองในระดับใหญ่
ครับ
โดยเฉพาะทุนเทาที่เข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
มันเข้าไป involve กับพรรคการเมือง นักการเมือง เงินที่ใช้ในการซื้อเสียงครั้งนี้ก็จะมาจากพวกนี้มันต้องไม่เกรงใจใคร วันนี้มาตรการของเราก็คือว่าเราให้อำนาจประชาชนตรวจสอบและจัดการกับนักการเมืองที่โกง โดยการลงชื่อ 50,000 ชื่อ
ครับ
ถอดถอนนักการเมืองที่โคตรโกงไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสสสวและองค์กรอิสระรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ไม่สุจริตปกป้องคนโกง
ครับ ครับ
ตั้งปปช.ภาคประชาชนแล้วก็เปิดงบประมาณแบบ real time e-bidding 100% 6 เดือนแรกเราทำได้ทันที
ทำเลย
อันที่2ก็คือแก้รัฐราชการและกฎหมาย
ครับ
ที่มันล้าหลัง เช่นพักใช้ใบอนุญาตที่เป็นช่องทางของการรีดไถเพื่อเปิดโอกาสให้คนสุจริตเนี่ยได้ทำมาหากินเนี่ย 1,000 ฉบับภายใน 1 ปี
ครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้คนทำมาหากิน